โดยพระมหาแสงชัย คุณัทโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ได้สอนการฝึกสมาธิเบื้องต้น โดยได้สอนให้ทุกคนรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หรือความทุกข์ได้ทั้งปวง และสามารถเข้าถึงบรมสุข นั่นคือเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่มีอยู่ในตัวของทุกคน ก่อนที่จะได้นำปฏิบัติธรรมภาษาญี่ปุ่น และผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมแต่ละท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีอารมณ์สบาย ใจหยุดนิ่ง ได้รับความสุขจากการนั่งสมาธิ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันทำขนมกับเมนู ขนมบัวลอยมะพร้าวอ่อน โดยกัลยาณมิตร ทัศนี มูระคิ ได้สอนทำอาหาร ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและประทับใจ ภายหลังจบกิจกรรมทุกท่านต่างมีความเข้าใจ หลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น และตั้งใจกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังตั้งใจจะกลับมาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ